เด็กสาวใบ้และหูหนวกถูกแม่ทอดทิ้งนานถึงแปดปีแต่ใครจะเชื่อวันหนึ่งเธอกลับกลายเป็นนักร้องปริศนาผู้โด่งดังเสียงที่ไม่มีวันได้ยินกลับกลายเป็นเสียงที่สะเทือนหัวใจคนทั้งประเทศและชายหนุ่มซีอีโอผู้เย็นชา ต้องยอมพ่ายให้กับความเงียบของเธอ ค่ำคืนนั้นฝนโปรยลงมาราวกับฟ้ากำลังร้องไห้กลางตรอกเงียบสงัดเด็กสาวคนหนึ่งนั่งกอดเข่าข้างถังขยะเธอสั่นไหวด้วยความหนาวเหน็บเสียงฝนที่กระทบพื้นคือสิ่งเดียวที่เธอรู้สึกได้เพราะเธอไม่ได้ยิน และพูดไม่ได้ชื่อของเธอคือลินเด็กหญิงที่ถูกแม่แท้ๆทอดทิ้งไว้หน้าบ้านเด็กกำพร้าเมื่อแปดปีก่อน แววตาของเธอว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้นกลับซ่อนประกายบางอย่างที่ลึกล้ำมันคือความเข้มแข็งที่ก่อขึ้นจากความโดดเดี่ยวทุกคืนลินจะมานั่งบนหลังคาเก่ามองดวงดาวและขยับริมฝีปากอย่างแผ่วเบาเธอไม่ได้เปล่งเสียงแต่หัวใจของเธอกำลังร้องเพลงเพลงที่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากตัวเธอเอง จนวันหนึ่งเสียงเปียโนจากห้องซ้อมในสตูดิโอข้างสถานสงเคราะห์ดึงดูดสายตาเธอเธอแอบย่องเข้าไปแสงไฟนวลส่องกระทบแป้นเปียโนมือของชายคนหนึ่งกำลังกดคีย์อย่างนุ่มนวลราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเขาคือคีริน ซีอีโอหนุ่มเจ้าของค่ายเพลงชื่อดัง เย็นชาเงียบขรึมและไม่เคยยิ้มให้ใครแต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นสายตาของเขากลับสบเข้ากับลินหญิงสาวใบ้และหูหนวกในชุดเก่าๆที่เปียกฝนบางสิ่งในดวงตาของเธอทำให้เขาไม่อาจละสายตาได้เธอไม่ได้พูดแต่เขารู้สึกได้ถึงเสียงในใจของเธอวันต่อมาลินถูกเชิญให้เข้ามาที่บริษัทของคีรินเธอสื่อสารด้วยภาษามือและกระดาษเขาอ่านทุกคำอย่างตั้งใจราวกับมันคือท่วงทำนองที่งดงามที่สุดคีรินให้เธอเข้าห้องอัดเสียงแต่ลินกลับส่ายหน้าเบาๆเพราะเธอไม่สามารถร้องออกเสียงได้คีรินเพียงยิ้มและวางไมโครโฟนไว้ตรงหน้าเธอเขากดบันทึกเสียงโดยไม่ต้องมีเสียงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทั้งทีมอึ้งเมื่อภาพของเธอถูกโพสต์พร้อมคลิปการร้องเพลงแบบไร้เสียงโลกทั้งใบกลับตกตะลึงทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังความเศร้า และความงามผ่านแววตาเธอเธอกลายเป็นนักร้องปริศนาที่ไม่มีใครรู้ชื่อคีรินเฝ้ามองเธอจากมุมหนึ่งของห้องอัดหัวใจของเขาเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทุกครั้งที่เธอยิ้มโลกของเขาเหมือนหยุดหมุนเขาเริ่มพาเธอไปทุกที่เริ่มเรียนรู้ภาษามือเพื่อจะได้พูดกับเธอและในวันที่ฝนตกอีกครั้งเขายื่นร่มให้เธอพร้อมเขียนข้อความลงบนฝ่ามือของเธอว่าเธอคือเสียงเพลงที่ฉันตามหามาทั้งชีวิตลินยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มเธอวางมือบนหัวใจตัวเองแม้ไม่มีเสียงใดเอื้อนออกมาแต่หัวใจของเธอตะโกนดังที่สุดในโลกคืนนั้นแสงไฟในสตูดิโอบ่อนกว่าทุกครั้งกลิ่นฝนผสมกับกลิ่นน้ำหอมของเขาและรอยยิ้มของเธอทำให้ทั้งห้องเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีคำอธิบายแต่เบื้องหลังความสวยงามนั้นความจริงบางอย่าง กำลังรอวันถูกเปิดเผย คนที่ทอดทิ้งเธอเมื่อแปดปีก่อน อาจอยู่ใกล้กว่าที่เธอคิด เสียงฝนโปรยลงมาทั่วเมืองในคืนนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ลินไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เธอยืนอยู่ข้างคีรินภายใต้ร่มสีดำคันเดียว หยดน้ำฝนไหลผ่านปลายผมของเธอ มือของเขากระชับร่มไว้แน่น ขณะที่อีกมือหนึ่ง จับมือเธออย่างแผ่วเบา หัวใจของลินเต้นแรงจนเธอรู้สึกได้ แม้จะไม่ได้ยินเสียงใดๆ แต่เธอสัมผัสถึงเสียงของหัวใจเขา มันเต้นในจังหวะเดียวกับของเธอ หลังจากคลิปการร้องเพลงแบบไร้เสียงของเธอกลายเป็นกระแสทั่วโซเชียล ชื่อ Voice of Silence ถูกตั้งให้เธอโดยแฟนๆ คีรินคือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดต่อทุกคำโปรย และทุกการปกปิดตัวตนของเธอ เธอกลายเป็นดาวรุ่งในชั่วข้ามคืน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังนักร้องปริศนาคนนั้น คือหญิงสาวที่ไม่สามารถได้ยินแม้แต่เสียงของตนเอง ภายในบริษัทคีรินกำลังถูกสื่อกดดัน พวกเขาต้องการเปิดเผยตัวตนของนักร้องลึกลับ แต่เขาปฏิเสธทุกคำถาม ศิลปินของผมไม่จำเป็นต้องพูดแต่เธอทำให้คนทั้งโลกฟังได้ เพียงเท่านั้นเขาเดินจากไปท่ามกลางกล้องนับสิบ ในขณะเดียวกัน ลินกำลังซ้อมอยู่ในห้องอัดเสียง เธอนั่งอยู่หน้ากระจก มองเงาสะท้อนของตัวเอง ริมฝีปากค่อยๆขยับไปตามจังหวะเปียโนในหัว แสงไฟอุ่นส่องกระทบแก้มของเธอ เธอหลับตา ภาพในอดีตแวบขึ้นมา ภาพของแม่ที่ยืนหันหลังให้ มือของเธอยื่นออกไปแต่กลับถูกผลักออกอย่างเย็นชา วันนั้นฝนตกหนักไม่ต่างจากคืนนี้ และเธอก็ถูกทิ้งไว้คนเดียวในโลกที่เงียบงัน น้ำตาเริ่มไหลช้าๆ แต่ลินรีบเช็ดมันทิ้ง เธอไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอ โดยเฉพาะต่อหน้าเขา คีรินเปิดประตูเข้ามาอย่างเงียบๆ สายตาเขาอ่อนโยนขึ้นทันทีเมื่อเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น เขาเดินเข้ามาใกล้วางมือบนไหล่เธอ ลินหันมามอง ดวงตาของเธอสั่นระริก เขาค่อยๆยื่นสมุดบันทึกให้ บนหน้ากระดาษมีเพียงประโยคเดียว ถ้าเธออยากร้องอีกครั้งฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ มือของลินสั่นเล็กน้อย เธอเขียนตอบกลับไป แต่ฉันกลัวฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นฉัน คีรินยิ้ม ถ้าเธอไม่อยากพูดกับโลกก็ให้ฉันพูดแทนได้ไหม ในวินาทีนั้นเธอมองเขา และหัวใจเธอรู้ดีว่าชายคนนี้ ไม่ได้มองเห็นเธอแค่ในฐานะศิลปิน เขาเห็นตัวตนของเธอจริงๆ หลายสัปดาห์ต่อมา บริษัทประกาศจัดงานเปิดตัวศิลปินใหม่ ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่ว Voice of Silence จะปรากฏตัวเป็นครั้งแรกบนเวที ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา ไฟแฟลชสว่างไปทั่วฮอลล์ คีรินยืนอยู่หลังเวทีมองผ่านม่านบางๆ บนเวทีนั้นลินยืนอยู่ในชุดสีขาวบริสุทธิ์ แสงไฟสะท้อนประกายตาเธอราวกับดาวตก เธอไม่ได้พูดไม่ได้ร้อง แต่ภาพเธอถูกฉายขึ้นบนจอขนาดใหญ่ พร้อมทำนองเปียโนอันนุ่มลึกของคีริน ทุกการขยับริมฝีปากของเธอคือบทเพลง ทุกการเคลื่อนไหวคือความรู้สึก ผู้ชมเงียบสนิทราวกับถูกสะกด น้ำตาของหลายคนไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อการแสดงจบลง เสียงปรบมือดังก้องทั่วฮอลล์แต่ในจังหวะเดียวกันนั้นเอง หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินฝ่าฝูงชนขึ้นมาบนเวที เธอหยุดอยู่ตรงหน้าลิน สายตาของลินเบิกกว้าง มือของเธอสั่น หญิงคนนั้นพูดทั้งน้ำตา ลินแม่เอง เวทีทั้งเวทีเงียบลงทันที คีรินที่อยู่หลังเวทีหยุดหายใจ เขามองฉากตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต้นแรงและปวดร้าวในเวลาเดียวกัน ลินถอยหลังหนึ่งก้าว น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง ภาพวันเก่ากลับมาอย่างชัดเจน เสียงฝนเสียงร้องไห้เสียงเท้าที่เดินจากไป แม้เธอจะไม่ได้ยินแต่จำได้ทุกภาพ หญิงคนนั้นคุกเข่าลง ร้องขอการให้อภัย แม่ผิดเอง แม่ไม่มีทางเลือกแม่แค่ ลินยกมือขึ้นช้าๆ เธอไม่ได้พูดแต่เขียนบนกระดาษแผ่นเล็กที่เธอถืออยู่ แม่เคยรักฉันไหม คำถามนั้นทำให้หญิงคนนั้นน้ำตาไหลไม่หยุด คีรินก้าวขึ้นเวที เขามองลินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย มือของเขาจับมือเธอแน่น พอแล้วเขากระซิบเบาๆ แต่ลินส่ายหน้า เธอค่อยๆยื่นกระดาษใบนั้นให้แม่ หญิงคนนั้นรับไว้ตัวสั่นเทา คีรินพาเธอลงจากเวที แสงแฟลชจากสื่อสารส่องใส่พวกเขาไม่หยุด เสียงซุบซิบดังทั่วงาน หลังเวที ลินนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ มือของเธอเย็นเฉียบ คีรินนั่งลงข้างๆ เขาเอื้อมมือแตะหน้าผากเธอเบาๆ เธอมองหน้าเขาน้ำตายังคงไหล เธอไม่จำเป็นต้องให้อภัยใครในคืนนี้ เขาเขียนใส่กระดาษ แต่เธอจำเป็นต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน ลินอ่านแล้วหลับตา เธอเอนหัวลงบนไหล่ของเขา ร่างทั้งสองนิ่งอยู่ท่ามกลางความเงียบที่อบอุ่น วันต่อมา ข่าวลือเกี่ยวกับแม่แท้ๆของ Voice of Silence กระจายทั่วอินเทอร์เน็ต ผู้คนเริ่มขุดอดีตของลินขึ้นมา ภาพเธอในบ้านเด็กกำพร้าภาพเธอในตรอกเปียกฝนกลายเป็นไวรัล คีรินพยายามกันสื่อออกจากเธอ แต่ยิ่งปกปิดก็ยิ่งมีคนอยากรู้ ในห้องพักศิลปิน ลินนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง มองฝนที่ตกอีกครั้ง เธอวาดตัวโน้ตเล็กๆบนกระจก คีรินเดินเข้ามาเงียบๆ ถือกล่องเล็กๆมาวางตรงหน้าเธอ เมื่อเธอเปิดออก ข้างในคือเครื่องช่วยฟังรุ่นใหม่ล่าสุด เธอมองเขาด้วยสายตาตื่นตะลึง เขายิ้ม เขียนข้อความบนสมุด มันอาจช่วยให้เธอได้ยินบางสิ่ง ไม่ทั้งหมดแต่เพียงพอที่จะฟังเสียงหัวใจฉัน ลินยกมือแตะริมฝีปาก ดวงตาเธอสั่นระริก น้ำตาไหลรินอย่างเงียบงัน เธอค่อยๆใส่เครื่องช่วยฟัง เสียงแรกที่ลอดเข้ามาคือเสียงฝน เสียงที่เธอไม่เคยได้ยินมานานนับปี เธอหัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะนั้นเบาและสั่น แต่คีรินกลับยิ้มกว้างที่สุดในชีวิต เขาโน้มตัวลงมากระซิบ นี่คือเสียงของโลกที่เธอสมควรได้รับ เธอมองหน้าเขา ริมฝีปากค่อยๆขยับทีละคำ แม้เสียงจะเบาแต่ชัดเจน ขอบคุณคีริน หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรง เขาจับมือเธอแน่นขึ้น และในวินาทีนั้นทั้งสองรู้ดีว่า ไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกต่อไป แต่เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบ เบื้องหลังบริษัทของคีริน ชายคนหนึ่งกำลังยืนมองรูปของลินในหนังสือพิมพ์ สายตาเย็นชา ริมฝีปากยกยิ้มบางๆ ในที่สุดเธอก็กลับมา เสียงของชายคนนั้นต่ำและหนัก เขาเป็นอดีตคู่ค้าทางธุรกิจของคีริน และเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแม่ลินในอดีต พายุลูกใหม่กำลังก่อตัว ความลับความรักและความแค้นกำลังจะปะทะกันอีกครั้ง ในคืนที่ฝนยังคงตก และเสียงหัวใจของพวกเขา เริ่มดังขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง สายฝนยังคงตกไม่หยุดในคืนนั้น เสียงฟ้าร้องก้องอยู่ไกลๆราวกับเตือนว่า พายุลูกใหม่กำลังจะมา ในห้องพักของลินแสงไฟสลัวส่องผ่านม่านบาง เธอนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองเม็ดฝนที่ไหลตามกระจก หัวใจของเธอสงบแต่แฝงไปด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ตั้งแต่วันที่ได้ยินเสียงฝนอีกครั้งโลกของเธอก็เปลี่ยนไป ทุกอย่างที่เคยเงียบงันกลับมีชีวิต เสียงฝีเท้าเสียงลมหายใจของคีรินเสียงหัวใจของเขาที่เต้นข้างเธอ ทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่เธอไม่อยากสูญเสียอีก คีรินเดินเข้ามาในห้องอย่างเงียบๆ ในมือเขาถือเอกสารจำนวนมากใบหน้าดูเคร่งเครียดกว่าปกติ มีอะไรหรือเปล่า ลินถามด้วยเสียงแผ่วเบา เธอยังพูดไม่ชัดนักแต่เขาเข้าใจทุกคำ คีรินไม่ตอบในทันทีเขานั่งลงตรงข้ามเธอ แววตาเขาเต็มไปด้วยความลังเล มีคนกำลังสืบเรื่องของเธอเขาพูดช้าๆ และอาจไม่ใช่แค่เรื่องในอดีต มันเกี่ยวกับแม่ของเธอด้วย ลินชะงักร่างเธอแข็งทื่อ เธอไม่อยากได้ยินชื่อนั้นอีก แต่คำพูดของเขาทำให้หัวใจเธอเริ่มเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว คีรินยื่นแฟ้มเอกสารให้ ภายในมีภาพถ่ายผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ใบหน้าเหมือนแม่ของเธอ แต่ในภาพนั้นเธอกำลังอยู่กับชายคนที่ลินไม่รู้จัก นี่คือใคร ลินถามเบาๆ คีรินถอนหายใจ ชื่อพากิน อดีตผู้บริหารของบริษัทคู่แข่งเขาเคยร่วมงานกับแม่เธอในโครงการการกุศลเมื่อแปดปีก่อน เขาหยุดชั่วครู่ก่อนพูดต่อ และตอนนี้เขากลับมาที่เมืองนี้ พร้อมกับข่าวลือว่า เขากำลังจะเปิดค่ายเพลงใหม่ที่ตั้งใจจะแย่งศิลปินของเราไปทั้งหมด ลินมองหน้าเขา เธอคิดว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องของแม่ฉันไหม คีรินพยักหน้า ฉันไม่แน่ใจแต่ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอหลับตาสูดหายใจลึก ในความมืดนั้นภาพในอดีตย้อนกลับมาอีกครั้ง แม่ของเธอถือกระเป๋าเงินใบหน้าตื่นกลัว เสียงผู้ชายตะโกนบางอย่างอยู่ไกลๆ เธอจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น มีเพียงความรู้สึกเย็นชาและมือของแม่ที่ผลักเธอออกไป เธอลืมตาขึ้น คีริน ฉันอยากรู้ความจริง ชายหนุ่มมองเธอนิ่งๆ ถ้าเธอเลือกจะไปต่อมันอาจทำให้เธอต้องเจ็บอีก ฉันเคยเจ็บมากกว่านี้แล้วเธอตอบ แต่ครั้งนี้ฉันอยากรู้ว่าทำไมแม่ถึงทิ้งฉัน เสียงฝนภายนอกเริ่มแรงขึ้น คีรินมองเธออย่างเข้าใจก่อนเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้ งั้นฉันจะไปกับเธอ สองวันต่อมา ทั้งคู่เดินทางไปยังบ้านพักเก่าชานเมืองที่เคยเป็นของแม่ลิน ที่นั่นเงียบและเต็มไปด้วยฝุ่น ประตูไม้ถูกลมพัดเอียดอาด กลิ่นไม้เก่ากับกลิ่นฝนผสมกันจนชวนให้หวนคิดถึงอดีต ลินเดินสำรวจทุกมุม บนผนังยังมีภาพถ่ายของเธอตอนเด็ก ภาพแม่กำลังอุ้มเธอไว้แน่นด้วยรอยยิ้ม ภาพที่ทำให้หัวใจเธอสั่นไหว คีรินยืนข้างๆคอยมองด้วยสายตาอ่อนโยน เขาไม่พูดอะไรปล่อยให้เธอใช้เวลาทำความเข้าใจกับทุกสิ่ง ทันใดนั้นลินพบกล่องไม้เก่าซ่อนอยู่ใต้เตียง เธอเปิดออกพบซองจดหมายที่ถูกปิดผนึกไว้ มือของเธอสั่นขณะเปิดมันออก ภายในคือจดหมายที่แม่ของเธอเขียนถึงเธอ ข้อความในนั้นเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ลิน หากวันหนึ่งลูกได้อ่านจดหมายนี้ แม่อยากให้รู้ว่าแม่ไม่เคยหยุดรักลูกเลย แม่ถูกบังคับให้ทิ้งลูกเพื่อปกป้องชีวิตของลูกจากคนที่ตามล่าแม่ ตัวหนังสือสั่นเหมือนถูกเขียนตอนน้ำตาไหล ลินอ่านจนถึงประโยคสุดท้าย คนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างคือพากิน มือเธอสั่นจนกระดาษแทบหล่น คีรินรีบเข้ามาประคองไว้ เขาคือคนเดียวกันกับที่ฉันสงสัย เขาพูดเสียงเข้ม ถ้าอย่างนั้นแม่ของเธออาจยังมีชีวิตอยู่ ลินหันมามองเขา หมายความว่าแม่อาจยังอยู่ที่ไหนสักแห่ง คีรินพยักหน้า พากินจะไม่ทิ้งร่องรอยถ้าแม่เธอตายแล้วฉันมั่นใจว่า เขากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ลินรู้สึกทั้งหวังและกลัวในเวลาเดียวกัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนยังตก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เสียงแห่งความเศร้าอีกต่อไป มันคือเสียงของความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย วันรุ่งขึ้นคีรินได้รับจดหมายเชิญลึกลับ ไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงคำว่า ถ้าอยากรู้ความจริงมาพบฉันคืนนี้ที่โกดังร้างท่าเรือเก่า เขามองจดหมายแล้วหันไปหาลิน ฉันจะไป ไม่ฉันจะไปด้วยเธอตอบทันที คีรินลังเลแต่สุดท้ายก็ยอม เพราะเขารู้ว่าห้ามเธอไม่ได้ ค่ำคืนนั้น โกดังเก่าริมท่าเรือเงียบสงัด ลมแรงพัดกลิ่นน้ำเค็มและสนิมเข้ามาในอากาศ ลินและคีรินเดินเข้าไปช้าๆ แสงไฟสลัวจากหลอดไฟเพียงดวงเดียวทำให้เห็นเงาคนยืนอยู่ไกลๆ ชายคนนั้นหันกลับมาช้าๆ ใบหน้าเย็นชา ในที่สุดก็มา ลินขยับเข้าไปใกล้ คุณคือพากินใช่ไหม เขายิ้มมุมปาก ฉันดีใจที่ลูกสาวของเธอเข้มแข็งขึ้น เหมือนแม่เธอไม่มีผิด คีรินขยับเข้าข้างหน้า นายต้องการอะไรจากเธอ พากินหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่จากเธอ แต่จากสิ่งที่แม่ของเธอเอาไปจากฉัน เขาหยิบแฟ้มเอกสารหนาออกมาวางบนโต๊ะเหล็ก นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่แม่เธอขโมยไปก่อนจะหนีไปต่างประเทศมันเกี่ยวข้องกับเงินทุนการกุศลปลอมที่เธอใช้ชื่อเด็กกำพร้าอย่างลินบังหน้า ลินตัวแข็งชั่วขณะ แม่ฉันขโมยเงิน เธอพูดด้วยเสียงสั่น พาคินยิ้มจางๆ ใช่เธอหนีไปพร้อมข้อมูลทุกอย่าง และทิ้งลูกไว้เบื้องหลังเธอคิดว่าฉันจะปล่อยไปง่ายๆหรือ คีรินขบกรามแน่น นายโกหกเธอมีหลักฐานอะไร พาคินหยิบแฟ้มโยนลงบนพื้น ดูเอาเองสิแล้วจะรู้ว่าเธอไม่ใช่นางฟ้าอย่างที่ลูกคิด ลินก้มลงเก็บแฟ้ม ข้างในมีภาพถ่ายและเอกสารจำนวนมาก แต่บางอย่างในนั้นดูไม่สมเหตุสมผล ลายเซ็นบางใบถูกปลอม วันที่ในเอกสารไม่ตรงกัน เธอเงยหน้าขึ้นมองพากิน คุณพูดไม่จริง ชายคนนั้นหัวเราะ เธอจะเชื่ออะไรได้ในเมื่อแม่เธอไม่อยู่แล้ว แล้วถ้าแม่ฉันยังอยู่ล่ะ เสียงของลินดังขึ้นอย่างมั่นคง พาคินชะงัก ว่าไงนะ คีรินก้าวมาข้างหน้า เราเจอจดหมายของเธอ สีหน้าพากินเปลี่ยนทันที เขาขบกรามแน่น พวกเธอไม่ควรยุ่งกับเรื่องนี้ ทันใดนั้นชายชุดดำสองคนเดินออกมาจากเงามืด คีรินดันลินไว้ข้างหลัง อย่าเข้าใกล้เธอเขาพูดเสียงเข้ม ลินมองฉากตรงหน้า หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุด ฝนเริ่มตกหนักอีกครั้งเสียงฟ้าผ่าดังก้อง พากินหัวเราะเสียงต่ำ ดูเหมือนคืนนี้จะสนุกกว่าที่คิด ลินจ้องตาเขา ในแววตาเธอไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงแสงของความมุ่งมั่น เธอยกมือขึ้นแตะเครื่องช่วยฟัง เสียงฝนเสียงคลื่นเสียงลมหายใจของคีริน ทั้งหมดดังพร้อมกันในหัวเธอ เป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินทุกอย่าง และในเสียงเหล่านั้นเธอได้ยินบางสิ่ง เสียงหัวใจของตัวเองที่กำลังเรียกร้องให้เผชิญหน้ากับความจริง ฉันจะไม่หนีอีกต่อไปเธอกล่าวช้าๆ คีรินหันมามองเธอ แววตาเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและห่วงใย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันอยู่ข้างเธอ เขาพูดอย่างมั่นคง พาคินยิ้มเย็น งั้นก็ลองดูสิ และในจังหวะต่อมาเสียงปืนก็ดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝนที่กระหน่ำลงมาไม่หยุด เสียงปืนนั้นก้องสะท้อนทั่วโกดังร้าง ฝุ่นและเศษสนิมปลิวกระจายไปทั่วอากาศ เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งดังกลบเสียงฝน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินกว่าที่ใครจะตั้งตัวทัน ลินยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้าง โลกทั้งใบของเธอหยุดเคลื่อนไหวในเสี้ยววินาที เธอหันไปเห็นคีริน เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอแขนข้างหนึ่งยกขึ้นบังไว้ เลือดสีแดงเข้มไหลลงตามแขนของเขา หยดเลือดผสมกับเม็ดฝนที่เย็นเฉียบ มันเป็นภาพที่ตราตรึงอยู่ในสายตาของเธอราวกับฝันร้าย คีริน เสียงของเธอสั่น เธอวิ่งเข้าไปคว้าเขาไว้ มือของเธอสั่นจนแทบจะประคองเขาไม่อยู่ เขาส่งยิ้มบางๆให้ ฉันไม่เป็นไร แต่เสียงของเขาเบาเหลือเกิน พาคินยกปืนขึ้นอีกครั้ง อย่ามายุ่งในสิ่งที่ไม่ใช่ของเธอ เขาตะโกนเสียงกร้าว คีรินกอดลินแน่น หนีไป แต่เธอส่ายหน้า ไม่ฉันจะไม่หนีอีกต่อไป ลินเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอสั่นด้วยความกล้าและเจ็บปวดผสมกัน เธอก้าวออกมาข้างหน้ายืนขวางระหว่างคีรินกับปากกระบอกปืน คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมแม่ฉันถึงหนี เธอพูดเสียงชัด เพราะเธอรู้ความลับของคุณ คุณคือคนที่ขโมยเงินทั้งหมด และโยนความผิดให้แม่ฉัน พาคินชะงัก สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปชั่วขณะ เธอไม่มีหลักฐาน แต่ฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น ลินพูดพลางยกเครื่องบันทึกเสียงที่คีรินแอบซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อของเขา ทุกคำพูดของคุณถูกบันทึกไว้แล้ว พากินเบิกตากว้างก่อนจะหันไปสั่งลูกน้อง จับพวกมันไว้ ชายสองคนพุ่งเข้าหาเธอ แต่ในจังหวะนั้นเองเสียงไซเรนก็ดังขึ้นจากด้านนอก แสงไฟสีแดงกระพริบเข้ามาในโกดัง ตำรวจบุกเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือ อย่าขยับ เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกน ลูกน้องของพากินรีบวิ่งหนี เขาหันหลังจะหนีไปทางประตูหลังแต่คีรินที่บาดเจ็บกลับก้าวไปขวางไว้ นายไม่มีทางหนีไปได้อีกแล้ว พากินหันกลับมาเห็นดวงตาของลินที่จ้องเขาอย่างไม่หวาดกลัว ในวินาทีนั้นเขารู้ว่าทุกอย่างจบลงแล้ว เจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัวเขา เสียงฝนยังตกต่อเนื่องแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฝนที่หนาวอีกต่อไป มันคือฝนแห่งการปลดปล่อย หลายชั่วโมงต่อมา โรงพยาบาลส่องแสงไฟสว่างไสวกลางความมืดของค่ำคืน คีรินนอนอยู่บนเตียงสีหน้าเขาซีดแต่ยังมีรอยยิ้ม ลินนั่งข้างๆมือของเธอจับมือเขาแน่น เธอไม่พูดอะไรเพียงแต่เฝ้ามองใบหน้าของเขาอย่างอ่อนโยน แพทย์ออกมาบอกว่ากระสุนเฉี่ยวผ่านไหล่ไม่โดนอวัยวะสำคัญ แต่ต้องพักฟื้นอย่างน้อยสองสัปดาห์ เมื่อประตูห้องปิดลงความเงียบก็ปกคลุมทั้งห้อง ลินมองมือของเขา นิ้วของเธอแตะรอยเลือดที่ยังไม่จางออก น้ำตาเธอไหลออกมาอย่างช้าๆ ทำไมต้องปกป้องฉันขนาดนั้น เธอพูดเสียงเบา คีรินลืมตาขึ้น เพราะเธอคือเสียงเพลงของฉัน ลินหัวเราะทั้งน้ำตา เธอก้มลงกระซิบ ถ้างั้นฉันจะเป็นเสียงที่อยู่กับคุณตลอดไป เขาเอื้อมมือขึ้นแตะปลายนิ้วที่แก้มเธอ แววตาของเขาอบอุ่นจนหัวใจของเธอละลาย เวลาผ่านไปหลายวัน ข่าวเรื่องการจับกุมพาคินกลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วประเทศ ผู้คนรู้ความจริงว่าแม่ของลินไม่ใช่คนผิด เธอคือเหยื่อของแผนโกงขนาดใหญ่ แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าแม่ของลินอยู่ที่ไหน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีจดหมายส่งมาถึงบริษัทของคีริน ซองนั้นไม่มีชื่อผู้ส่งแต่ลายมือที่อยู่บนหน้าซองคุ้นตาเกินไป ลินเปิดจดหมายด้วยหัวใจเต้นแรง ลินที่รัก แม่ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ข้างลูกมาตลอด แม่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่อาจกลับไปในตอนนี้ แม่อยากให้ลูกใช้เสียงของหัวใจที่เธอมี ร้องออกมาให้คนทั้งโลกได้ยิน น้ำตาเธอไหลอาบแก้ม คีรินอ่านจดหมายจบแล้ววางมือลงบนไหล่ของเธอ วันหนึ่ง เธอจะได้เจอแม่อีกแน่นอน ลินพยักหน้า เธอรู้สึกถึงลมหายใจของความหวังอีกครั้ง เดือนต่อมา งานคอนเสิร์ตการกุศล Voice of Hope ถูกจัดขึ้นกลางเมือง ลินยืนอยู่หลังเวทีในชุดสีขาวสะอาด รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงผู้ชมที่กำลังรอคอย เธอยกมือแตะเครื่องช่วยฟัง เสียงจังหวะดนตรีจากเปียโนของคีรินเริ่มขึ้นอย่างช้าๆ เสียงนั้นอ่อนโยนราวกับสายลมในยามเช้า เธอก้าวออกไปบนเวที แสงไฟนับพันส่องลงมาบนร่างเธอ ผู้คนส่งเสียงต้อนรับดังก้องทั่วฮอลล์ ลินยิ้ม เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก และเริ่มขยับริมฝีปาก ไม่มีเสียงใดออกมา แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่กระจายออกจากตัวเธอ ภาพของแม่ปรากฏบนจอด้านหลัง พร้อมข้อความว่า ขอบคุณที่ยังเชื่อในเสียงของหัวใจ เสียงปรบมือดังก้อง น้ำตาของผู้คนมากมายไหลออกมา รวมถึงคีรินที่นั่งอยู่หน้าคอนโซลควบคุมเสียง เขามองหญิงสาวบนเวทีอย่างภาคภูมิใจ เมื่อการแสดงจบลง ลินเดินลงมาหลังเวที คีรินรออยู่ตรงบันได เธอยิ้มให้เขาแล้วเขาก็ยื่นมือออกมา เธอทำได้แล้ว เธอพยักหน้า เพราะคุณอยู่ตรงนี้ เขากุมมือเธอไว้แน่น ทั้งคู่เดินออกไปท่ามกลางแสงแฟลชที่ส่องมาไม่หยุด แต่ในหัวใจของพวกเขามีเพียงความสงบ หลายเดือนหลังจากนั้น บริษัทของคีรินเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และ Voice of Silence กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก วันหนึ่งขณะที่ลินกำลังนั่งเล่นเปียโนในห้องอัดเสียง มีเสียงเคาะประตูเบาๆ เธอหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ หญิงวัยกลางคนในชุดเรียบง่าย ดวงตาเปียกชื้นด้วยน้ำตา ริมฝีปากสั่น ลิน เสียงนั้นอ่อนโยนจนเธอจำได้ทันที เธอลุกขึ้น ร่างกายสั่นสะท้าน แม่ ทั้งสองเดินเข้าหากันช้าๆ ก่อนที่ลินจะโผเข้ากอดเธอแน่น เสียงสะอื้นดังออกมาอย่างไม่อายใคร แม่ลูบผมเธอเบาๆ แม่ขอโทษที่ต้องปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียว ลินพูดทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรค่ะแม่กลับมาแล้ว เท่านี้ก็พอแล้ว คีรินยืนมองอยู่ห่างๆ ใบหน้าเขามีรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความอุ่นใจ ในวันนั้นเสียงเพลงใหม่ของลินเริ่มต้นขึ้น ชื่อของเพลงคือเสียงของหัวใจ และในบทเพลงนั้นเธอไม่ได้ร้องแค่เพื่อคนฟัง แต่ร้องเพื่อแม่ และเพื่อชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนโลกที่เงียบงันของเธอให้เต็มไปด้วยเสียงแห่งความรัก เสียงเปียโนค่อยๆดังขึ้น ทำนองนั้นอบอุ่นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยชีวิต ฝนที่ตกข้างนอกไม่ใช่ฝนแห่งความเศร้าอีกต่อไป มันคือเสียงของการเริ่มต้นใหม่ เสียงที่บอกว่า แม้โลกจะเงียบเพียงใด หัวใจที่เต็มไปด้วยรัก จะยังคงส่งเสียงให้ใครบางคนได้ยินเสมอ แสงอาทิตย์อ่อนๆยามเช้าอบอุ่นส่องผ่านม่านบางๆในห้องอัดเสียง เสียงนกร้องแผ่วเบาเข้ากับจังหวะเปียโนที่ดังจากปลายนิ้วของลิน วันนี้คือวันที่เธอรอคอยมานานที่สุด วันที่ทุกบาดแผลในอดีตจะกลายเป็นเพียงความทรงจำ คีรินนั่งอยู่ข้างๆยิ้มพลางมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน พร้อมหรือยัง เขาถามเสียงเบา ลินหันไปสบตาเขา รอยยิ้มของเธอสวยสงบเหมือนแสงแรกของวัน พร้อมค่ะ เสียงดนตรีเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ร้องเพียงเพื่อผู้คน เธอร้องเพื่อหัวใจของตัวเอง ท่วงทำนองนั้นอบอวลไปทั่วห้อง กล้องหลายตัวบันทึกภาพไว้สำหรับอัลบั้มสุดพิเศษ ชื่อว่า The Light I Found in Silence แสงที่ฉันค้นพบในความเงียบ เมื่อบทเพลงสุดท้ายจบลง เสียงปรบมือดังขึ้นจากทีมงานทุกคน คีรินลุกขึ้นก้าวมาหาเธอแล้วกุมมือเธอไว้แน่น เธอทำได้ลินจากเด็กสาวที่ไม่มีเสียง ตอนนี้เธอคือเสียงของโลกใบนี้ ลินยิ้มน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว และคุณคือคนที่ทำให้ฉันเชื่อว่าเสียงหัวใจสำคัญกว่าคำพูด แม่ของลินเดินเข้ามาพร้อมช่อดอกไม้ในมือ ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ ลูกทำให้แม่รู้ว่าความเงียบ ก็มีเสียงของมันเอง ทั้งสามคนโอบกอดกันท่ามกลางแสงแดดอุ่น กล้องถ่ายภาพนิ่งจับภาพช่วงเวลานั้นไว้ ภาพของการให้อภัยความรักและการเริ่มต้นใหม่ เวลาผ่านไปหนึ่งปี ชื่อของลินกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก เธอใช้รายได้จากอัลบั้มตั้งมูลนิธิเสียงแห่งหัวใจ เพื่อช่วยเหลือเด็กหูหนวก และใบ้ให้มีโอกาสได้เรียนรู้ดนตรี ในงานเปิดตัวมูลนิธิ ลินยืนบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้คน เธอมองไปยังแถวหน้าที่คีรินและแม่ของเธอนั่งอยู่ หัวใจของเธอเต้นช้าๆอย่างสงบ ฉันอาจไม่มีเสียงเหมือนคนอื่น เธอพูดผ่านภาษามือพร้อมล่ามแปลข้างเวที แต่ฉันมีเสียงที่มาจากหัวใจ และเสียงนั้นดังพอจะเปลี่ยนโลกได้ เสียงปรบมือดังก้องทั่วฮอลล์ คีรินลุกขึ้นเดินขึ้นไปบนเวที เขายื่นกล่องเล็กๆให้เธอ เมื่อเธอเปิดออกเห็นแหวนเงินเรียบๆวางอยู่ แสงสะท้อนจับต้องหัวใจของทุกคนในห้อง คีรินพูดเสียงแผ่ว เธออยากให้เสียงของเราสองคน ดังไปด้วยกันตลอดไปไหม น้ำตาไหลอาบแก้มเธอ เธอพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มที่งดงามที่สุดในชีวิต เขาสวมแหวนให้เธอ เสียงปรบมือดังก้องอีกครั้งแต่ครั้งนี้ เสียงนั้นไม่ได้มาจากความชื่นชม แต่มาจากความสุขที่ทุกคนรู้สึกได้อย่างแท้จริง ลินเงยหน้ามองเพดานสูง ราวกับจะส่งเสียงขอบคุณไปยังท้องฟ้า ขอบคุณความเงียบที่ครั้งหนึ่งเคยเจ็บปวด เพราะมันทำให้เธอได้พบเสียงที่แท้จริงในชีวิต เธอหันไปยิ้มให้คีริน มือทั้งสองประสานกันแน่น และในวินาทีนั้นเอง โลกของเธอที่เคยเงียบงันมานาน เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสียงรักและเสียงของการมีชีวิตจริงๆอีกครั้ง จบด้วยแสงสีทองส่องลงบนเวที เสียงเพลงเสียงของหัวใจ ดังก้องอีกครั้งในฉากสุดท้าย เรื่องราวของเด็กสาวใบ้และหูหนวก ที่ร้องเพลงด้วยหัวใจจบลงอย่างงดงาม